จริงๆแล้วเนี่ยภารกิจของปฏิคมเนี่ยจะเป็นเรื่องของกิจกรรมในเชิงสันทนาการเป็นหลัก เพื่อที่จะให้บรรดาเหล่าสมาชิกเนี่ยมาร่วมทำกิจกรรมด้วยกันในเชิงสร้างสรรค์ เพื่อกระชับความสัมพันธ์ความแนบแน่นเหล่าหมู่สมาชิกทั้งหมดครับผม ชื่อเฉลิมพลสมบัติยานุชิตนะครับ รับผิดชอบฝ่ายปฏิคม วิสัยทัศน์จริงๆแล้วเนี่ยในวาระของพี่โอเนี่ยนะครับเราเน้นไปที่จากกิจกรรมของปฏิทินหลักที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับเราเน้นที่จะสร้างสรรค์กิจกรรมใหม่ๆขึ้นมาด้วย เพื่อที่จะให้เหมาะกับสภาพสังคม สังคมของประเทศแล้วก็สังคมโลกที่ที่มีความเหมาะสมต่อสถานการณ์ณช่วงเวลานั้น ปีที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องด้วยสถานการณ์โรคระบาดโควิด กิจกรรมหลายส่วนโดนระงับไปที่จัดไปแล้วเนี่ยก็จะมีอาสากอล์ฟนะครับที่ที่จัดเสร็จไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็มีปฏิทินใหม่ก็คืออาสาเดเฮที่เพิ่ง create ขึ้นมาในในวาระของพี่โอเนี่ยก็จะเป็นงานหารายได้เข้าสมาคม นะครับเพื่อที่จะเอาเงินรายได้นั้นไปทำประโยชน์ต่อ ตัวอาสาเดเฮเองเนี่ยเป็นลักษณะของงานคอนเสิร์ตที่จะจัดขึ้นในครั้งแรกของปีนี้นะครับ คราวนี้ ก็โดนเรื่องการระงับจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด หลังจากสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยเราก็จะเริ่มรันกิจกรรมเข้าปฏิทินทันที สรุปการทำงานของฝ่ายปฏิคมที่ผ่านมานะครับ ก็ได้รับความร่วมมือจาก บรรดาเหล่าสมาชิก ที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับ ก็ให้ความร่วมมือเต็มที่ทุกครั้ง แล้วก็ทุกกิจกรรมที่ที่ทางสมาคมได้จัดขึ้นผ่านทางปฏิคมเนี่ยนะครับ ก็ได้รับผลตอบรับแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ในทุกๆกิจกรรมก็ก็ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ จริงๆปฏิคมจะมีปฏิทินหลักประจำปีอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีงานพวกอาสากอล์ฟอาสารัน อาสาคัพอะไรต่างๆนะครับนี้ในในแผนการทำงานใน ในวาระของพี่โอเนี่ยได้คุยกันไว้ว่าเราจะเพิ่มกิจกรรมที่ที่มันสร้างสรรค์เยอะขึ้น โดยการที่จะไปเชื่อมโยงกับฝ่ายต่างๆภายในสมาคมนะครับเพื่อที่จะ create กิจกรรมให้มันเหมาะสมกับเหตุการณ์บ้านเมือง ส่วนหนึ่งก็จะหารายได้เพิ่มเติม เมื่อได้รายได้ตรงนั้นมาเนี่ยเราก็จะเอารายได้นั้นไปทำประโยชน์เพื่อพัฒนาวงการวิชาชีพต่อ ภาพรวมของปฏิคมเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของกิจกรรมสันทนาการกับนันทนาการ เป็นบรรยากาศแบบสบายๆจะเห็นได้ว่าตามปฏิทินหลักที่มีอาสากอล์ฟอาสารัน อาสาคัพอาสาเดเฮเนี่ยจะเป็นเรื่องของการออกกำลังเรื่องของอะไรต่างๆคราวนี้ฝ่ายปฏิคมเนี่ยมีทิศทางว่าเราอยากจะไปเชื่อมต่อนะครับกับฝ่ายวิชาชีพ ฝ่ายวิชาการฝ่ายต่างประเทศ ฝ่ายภูมิภาคเพื่อ เพื่อจะสร้างกิจกรรมเป็นเชิงสันทนาการกึ่งวิชาการขึ้นมา ในแบบที่เหมาะสมกับภาพรวมของกิจกรรมของปฏิคมนะครับที่เข้าถึงคนง่ายๆนะครับเข้าถึงสมาชิกได้แบบทุกเพศทุกวัยอะไรเนี้ยครับผม